เป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่ผมชื่นชอบครับ ด้วยรสชาติที่ไม่เข้มข้นจนเกินไปทำให้การรับชมนั้นเป็นไปอย่างเบาสมองมากๆ และยังสามารถสอดแทรกความ Coming of Age ได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วย ตีความโลกหลังวันสิ้นโลกได้อย่างน่าสนใจ ทุกที่ในเมืองนั้นจะกลายเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์และก็สวยงามมากๆ นอกจากนี้การออกแบบเหล่าสัตว์ประหลาดในเรื่องยังสามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะเหล่าแมลงและก็สัตว์เลื้อยคลานนั้น สามารถสร้างสรรค์ได้อย่างน่าเกลียดน่ากลัวมากๆครับ Welcome to Filmment Podcast. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Love and Monsters เมื่อดาวหางกำลังจะพุ่งชนโลก มนุษย์จึงยิงระเบิดนิวเคลียร์เพื่อทำลายดาวหาง แต่สารเคมีจากการระเบิดนั้นกลับทำให้สัตว์เลือดเย็นทุกชนิดบนโลก กลายพันธุ์เป็นสัตว์ประหลาดยักษ์จนฆ่าชีวิตมนุษย์ไปมากมายครับ หลังจากอาศัยอยู่ในหลุมหลบภัยมานานถึง 7 ปี โจเอลตัดสินใจครั้งสำคัญด้วยการออกเดินทางตามหาเอมี่แฟนสาวของเขาที่อยู่ไกลออกไป ในเส้นทางที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดที่พร้อมจะฆ่าชีวิตเขาได้ทุกเมื่อ Love and Monsters เป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องครับที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการระบาดของไวรัสโควิด -19 จากที่เคยถูกวางไว้เป็นภาพยนตร์ที่พร้อมจะกวาดรายได้จากการเข้าฉายบนจอยักษ์ กลับต้องย้ายตัวเองมาอยู่ในแพลตฟอร์มที่เล็กลงอย่างสตรีมมิ่ง โดย Love and Monsters นั้นเข้าฉายมาแล้วหลายที่ครับ ก่อนจะโคจรมาลงจอกับ Netflix ซึ่งทำให้ผมที่เฝ้ารอการเข้าฉายของภาพยนตร์เรื่องนี้มานาน ได้โอกาสในการรับชมสักทีครับ สิ่งแรกที่ต้องบอกกับผู้ฟังทุกท่านก่อนเลยก็คือ ภาพยนตร์เรื่อง Love and Monsters ไม่ใช่ภาพยนตร์แนวสัตว์ประหลาดที่เน้นความแอคชั่นหรือความสยองขวัญแต่อย่างใดนะครับ แต่ Love and Monsters มาในรสชาติแบบใหม่ครับ ซึ่งก็คือภาพยนตร์เบาสมองที่สามารถรับชมได้อย่างเพลิดเพลิน และยังสามารถสอดแทรกความ Coming of Age หรือการเจริญเติบโตขึ้นของตัวละคร ผ่านเรื่องราวการผจญภัยของโจเอลได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วยครับ ภาพยนตร์เดินหน้าเข้าเรื่องอย่างรวดเร็วนะครับ โดยการปูพื้นฐานให้ผู้ชมนั้น เข้าใจโลกที่ตัวละครอาศัยอยู่ ซึ่งเป็นโลกในยุค Post Apocalypse หรือโลกในยุคหลังวันสิ้นโลกครับ ซึ่ง Love and Monsters ก็มีการตีความโลกหลังวันสิ้นโลกได้อย่างน่าสนใจนะครับ เนื่องจากเหตุการณ์ที่นำไปสู่วันสิ้นโลกนั้น ไม่ใช่สงครามหรือว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติครับ แต่เป็นการกลายพันธุ์ของเหล่าสัตว์เลือดเย็น จนทำให้พวกมันกลายเป็นจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร โดยมีประชากรโลกหลงเหลืออยู่เพียงแค่ 5% เท่านั้น ซึ่งทุกคนก็จะต้องซ่อนตัวอยู่ในหลุมหลบภัยแทบจะตลอดเวลาครับ และเมื่อไม่มีมนุษย์มาคอยบ่อนทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ ธรรมชาติจึงถูกฟื้นฟูขึ้นอีกครั้ง ทุกที่ในเมืองนั้นจะกลายเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์และก็สวยงามมากๆนะครับ นอกจากนี้การออกแบบเหล่าสัตว์ประหลาดในเรื่องยังสามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ กับการตีความการกลายพันธุ์ของสัตว์เลือดเย็นแทบทุกชนิด โดยเฉพาะเหล่าแมลงและก็สัตว์เลื้อยคลานนั้น สามารถสร้างสรรค์ได้อย่างน่าเกลียดน่ากลัวมากๆครับ การออกแบบอันยอดเยี่ยมนี้เองนะครับ ยังส่งให้ Love and Monsters เป็นผู้เข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขาเทคนิคพิเศษยอดเยี่ยมอีกด้วยครับ แต่สำหรับผมแล้วนะครับ สิ่งที่น่าจดจำที่สุดในภาพยนตร์เรื่อง Love and Monsters ไม่ใช่เพียงแค่งานคอมพิวเตอร์กราฟิกที่ยอดเยี่ยมครับ แต่เป็นความ Coming of Age ของภาพยนตร์ต่างหากครับ โดยตัวละครหลักอย่างโจเอลนั้นเป็น loser ที่ต้องการจะพิสูจน์ตัวเอง และอยากจะประสบความสำเร็จกับอะไรสักอย่างในชีวิตครับ ในโลกที่ไร้การศึกษาและไร้สังคมการทำงานแบบนี้ เป้าหมายของโจเอลจึงเหลือเพียงแค่อย่างเดียวครับ ซึ่งก็คือการออกเดินทางตามหาเอมี่คนรักของเขานั่นเองครับ ซึ่งตลอดการเดินทางนั้นโจเอลก็มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ผ่านเหตุการณ์และก็ผู้คนที่เขาพบเจอครับ ไม่ว่าจะเป็นการพบเจอกับบอย สุนัขตัวหนึ่งที่เข้ามาสนิทกับเขาและร่วมออกเดินทางด้วยกันนำมาซึ่งมิตรภาพที่งดงามของเรื่องนะครับ การได้พบเจอกับคลายและก็มินโนนะครับสองตัวละครที่สอนให้โจเอลพัฒนาตัวเอง เพื่อให้เขาสามารถเอาตัวรอดในโลกที่โหดร้ายใบนี้ได้ รวมไปถึงการพบเจอกับเมวิส หุ่นยนต์สุดไฮเทคที่แบตเตอรี่กำลังจะหมดครับ ก็เปรียบเสมือนกับการได้พบเจอกับไม้ใกล้ฝั่งที่เคยประสบความสำเร็จอย่างงดงามในช่วงยุคสมัยของตัวเอง และมักจะพูดถึงอดีตอันสวยงามให้ฟังอยู่เสมอ ซึ่งทุกเหตุการณ์และตัวละครของภาพยนตร์นั้น สามารถแทนค่าเป็นสิ่งต่างๆในชีวิตได้เป็นอย่างดีครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติบโต การมีความรัก การทำงาน การเข้าสังคม ความรักของครอบครัว การได้พบเจอกับความเจ็บปวด สูญเสีย และการก้าวข้ามผ่านจากเรื่องราวที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต ซึ่งแน่นอนครับว่าทุกอย่างของเรื่องนั้น ก็หล่อหลอมโจเอลให้เติบโตขึ้นเมื่อภาพยนตร์จบลงครับ นักแสดงนำอย่าง Dylan O'Brien นั้น สามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีครับ โดยเฉพาะกับการตีความตัวละครโจเอล เด็กหนุ่มผู้ไม่เคยสัมผัสโลกภายนอก และมักจะรับมือกับความกลัวของตัวเองไม่ได้เลยครับ นอกจากนี้ในส่วนของงานด้านแอคชั่นนั้นยังหายห่วงนะครับ เพราะ Dylan O'Brien เองก็แจ้งเกิดมากับผลงานด้านแอคชั่นเป็นหลักอยู่แล้ว อีกหนึ่งนักแสดงที่น่าพูดถึงก็คือ Michael Rooker ครับ โดยแม้ว่าบทบาทของเขาจะเป็นเพียงแค่นักแสดงสมทบนะครับ แต่ Michael Rooker ก็สามารถขโมยซีนได้ทุกครั้งที่เขาปรากฏตัวนะครับ และยังเป็นผู้ที่มอบแง่คิดสำคัญที่สุดให้กับโจเอลอีกด้วยครับ โดยรวมแล้วภาพยนตร์เรื่อง Love and Monsters เป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่ผมชื่นชอบครับ ด้วยรสชาติที่ไม่เข้มข้นจนเกินไปทำให้การรับชมนั้นเป็นไปอย่างเบาสมองมากๆ มีมุกตลกให้เห็นอยู่เป็นระยะ และมีการพัฒนาตัวละครที่น่าสนใจครับ ใครที่กำลังมองหาภาพยนตร์สักเรื่องนะครับที่จะช่วยผ่อนคลายจากความเครียดในช่วงนี้แล้วก็เปิด Netflix แล้วชม Love and Monsters ได้เลยครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Love and Monsters ในวันนี้เป็นคำพูดที่น่าสนใจจากตัวละครอย่างคลายครับและประเด็นที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือสัญชาตญาณที่ดีเกิดจากการทำผิดพลาด สิ่งแรกที่ผมอยากจะพูดถึงเลยก็คือการสร้างเงื่อนไขในการเติบโตให้กับตัวละครอย่างโจเอลครับในวันที่เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นนั้นโจเอลยังเป็นวัยรุ่นที่มีอายุเพียงแค่17ปีเท่านั้นครับโดยตัวเขาต้องสูญเสียทุกอย่างในชีวิตและพลัดพรากจากเอมี่แฟนสาวคนแรกของเขาสิ่งที่เขาต้องเผชิญนั้นเปลี่ยนให้วัยรุ่นคนหนึ่งกลายเป็นคนเก็บตัวขี้อายและรับมือกับความกดดันของตัวเองไม่ได้เลยครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปจากโจเอลเลยก็คือความรักที่เขามีให้กับเอมี่นั่นเองครับ โดย Love and Monsters นั้นมีการเล่นกับตัวเลข 7 ได้อย่างมีนัยสำคัญนะครับเริ่มตั้งแต่การที่โจเอลเนี่ยต้องพบเจอกับเหตุการณ์สะเทือนขวัญในวัย 17 ปีและตัดสินใจออกเดินทางตามหาเอมี่หลังจากหลบอยู่ในหลุมหลบภัยนานถึง 7 ปีครับ ด้วยความที่ระยะทางนั้นห่างไกลกันถึง 140 กิโลเมตรทำให้โจเอลต้องออกเดินทางไกลถึง 7 วัน ซึ่งสิ่งที่ภาพยนตร์กำหนดขึ้นมานั้นก็น่าสนใจไม่น้อยครับกับการพิสูจน์ให้ตัวละครได้เรียนรู้ครับว่าการออกเดินทางที่แสนอันตรายเป็นเวลา 7 วันนั้นเขาเติบโตขึ้นกว่า 7 ปีที่ผ่านมาขนาดไหนครับ จากที่โจเอลเคยมองว่าตัวเองเป็นคนไร้ค่าและเป็นเพียงแค่พ่อครัวในกลุ่มผู้หลบภัยเท่านั้นจากคนที่เคยหวาดกลัวและทำอะไรไม่ถูกเวลาเจอสัตว์ประหลาดจู่โจมและจากคนที่ไม่เคยมองเห็นคุณค่าของการเดินทางเพียงแค่ 7 วันนั้นโจเอลเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยครับ และหนึ่งประโยคที่สามารถบรรยายการเติบโตและการก้าวข้ามผ่านวัยของโจเอลได้เป็นอย่างดีก็คือประโยคที่เป็นประเด็นตกผลึกของเราในวันนี้นั่นเองครับสัญชาตญาณที่ดีเกิดขึ้นได้จากการทำผิดพลาดครับ ประโยคดังกล่าวบวกกับทุกสถานการณ์ในภาพยนตร์นั้นสอนผู้ชมอย่างเราครับว่าบางครั้งชีวิตของเราก็เต็มไปด้วยเรื่องงี่เง่าและการตัดสินใจที่ไร้เหตุผลเหมือนกับโจเอลครับที่ตัดสินใจออกเดินทางตามหาเอมี่ทั้งที่การเดินทางนั้นเต็มไปด้วยอันตรายและอาจจะต้องแลกมากับชีวิตของเขาด้วยซ้ำนะครับ แต่การตัดสินใจออกเดินทางในครั้งนี้ของโจเอลกลับทำให้เขาได้เรียนรู้ชีวิตและเข้าใจความหมายของความเจ็บปวดเป็นอย่างดีครับ นอกจากนี้ทุกเรื่องราวที่โจเอลต้องฟันฝ่ายังสอนให้เขาเรียนรู้ถึงคุณค่าของรายละเอียดระหว่างทางที่สำคัญไม่แพ้กับจุดหมายที่เขาต้องการจะไปเลยแม้แต่น้อยครับ ในสถานการณ์ที่คับขันและสามารถชี้เป็นชี้ตายของเราได้นั้นมนุษย์ทุกคนนะครับย่อมตัดสินใจด้วยสัญชาตญาณครับดังนั้นการจะมีสัญชาตญาณที่ถูกต้องแม่นยำได้นั้นย่อมต้องเคยผ่านความผิดพลาดในชีวิตมาก่อนเสมอครับ การตัดสินใจออกเดินทางของโจเอลนั้นจึงเป็นการส่งตรงบทเรียนที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งให้กับผู้ชมครับว่าชีวิตของเรานั้นมันเต็มไปด้วยการตัดสินใจที่ผิดพลาดอยู่เสมอครับบางครั้งมันอาจจะดูขาดเหตุผลจนดูเป็นเรื่องไร้สาระ บางครั้งมันอาจจะวู่วามจนอาจทำให้เราบาดเจ็บและสูญเสีย แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ การก้าวข้ามผ่านเรื่องราวที่แสนเจ็บปวดเหล่านั้น เพื่อเติบโตและพัฒนาขึ้นนั่นเองครับ ทุกครั้งที่เราผ่านการตัดสินใจที่ผิดพลาด สิ่งแรกที่เราควรจะต้องตั้งคำถามกับมันเลยก็คือ เราเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้างครับ เพราะแม้ว่าจะเป็นการเรียนรู้ระยะสั้นเพียงแค่ 7 วันเหมือนกับโจเอลนะครับ แต่มันอาจจะเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดในอนาคตของเราก็ได้ ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ แล้วก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับ ในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับ ผมชอบที่ตัวหนังเนี่ยเลือกนำเอาการผจญภัย สัตว์ประหลาด ความโรแมนติก และก็ความ Coming of Age มาผสมกันไว้ในหนังเรื่องเดียวได้อย่างลงตัวมากๆครับ โดยตัวหนังนั้นไม่หวานเลี่ยนจนเกินไปนะครับ ในขณะที่ part ดราม่าเนี่ยก็มีน้ำหนัก และก็มีฉากต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่ไม่เลวนะครับ เรียกได้ว่าเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งครับที่ครบรสมากๆ ในส่วนของงานสร้างนั้นผมขอให้ไว้ที่ 8 คะแนนเลยครับ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดในงาน production ก็คือ การออกแบบโลกในยุค Post Apocalypse และการตีความเหล่าสัตว์ประหลาดในเรื่องนั่นเองครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันมากนักนะครับ กับการที่โลกหลังวันสิ้นโลกนั้น จะมีลักษณะเหมือนป่าขนาดนี้ครับ โดยตัวหนังสามารถทำได้ดีถึงขนาดเข้าชิงรางวัลออสการ์ด้วยนะครับ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ในส่วนของนักแสดงนั้นผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับ นักแสดงนำอย่าง Dylan O'Brien ก็สามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีครับ ทั้ง part ดราม่าและก็ part แอคชั่นนั้นเจ้าตัวสอบผ่านมากๆนะครับ โดยเฉพาะตอนที่แกต้องช็อกเวลาเจอพวกสัตว์ประหลาดเนี่ย แกเล่นได้ดีจริงๆครับ ส่วน Michael Rooker ก็ดีครับ แกเหมือนมีความสามารถพิเศษในการขโมยซีนยังไงอย่างนั้นเลยครับ อย่างตอนแกเล่นเป็นยอนดูใน The Guardian of the Galaxy เนี่ย แกก็เด่นมากๆนะครับ ใน Love and Monster ก็เหมือนกันครับ ออกมาไม่เยอะแต่ว่าเด่นจริงๆครับ ในส่วนของข้อคิดที่ได้นั้นผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับ อย่างที่บอกแหละครับว่าความ Coming of Age ของตัวละครอย่างโจเอลนั้น เป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุดในหนังเลยครับ แต่ในประเด็นตกผลึกนั้นผมพูดได้ไม่เยอะนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะสปอยครับ เลยอยากให้ผู้ฟังทุกท่านเนี่ยไปลองเรียนรู้และก็เติบโตไปพร้อมกับตัวละครในเรื่องเองจะดีกว่าครับ ในส่วนของความสนุกนั้นผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับ โดยรวมแล้วนะครับ Love and Monsters เป็นภาพยนตร์ที่ผมดูเพลินมากๆครับ นอกจากนี้ผมยังรู้สึกครับว่าตัวหนังมันกระชับกำลังพอดีครับ ด้วยความยาวที่ไม่ถึง 2 ชั่วโมงของมันเนี่ยลงล็อกมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าหนังยืดยาวกว่านี้เนี่ยความสนุกจะต้องลดลงอย่างแน่นอนครับ จากคะแนนทั้ง 5 ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Love and Monsters ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ 7.2 คะแนนครับ และนี่ก็คือ Filmment Review สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Love and Monsters นะครับ ใครที่ยังอยู่สงกรานต์อยู่เนี่ยและยังไม่รู้จะดูภาพยนตร์เรื่องอะไรนะครับ เปิด Netflix และเปิด Love and Monsters ดูได้เลยครับ ต้องขอฝากไว้อีกเช่นเคยครับสำหรับช่องทางการรับฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Podbean Spotify รวมไปถึง YouTube Channel นะครับ ต้องฝากผู้ฟังทุกท่านไปกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ และตอนนี้ Filmment มีกลุ่มแล้วนะครับ เป็นกลุ่ม Open Chat ทาง LINE ครับ สามารถกดค้นหาในฟังก์ชัน Open Chat และก็พิมพ์คำว่า Filmment และกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือหากใครทำไม่เป็นนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Filmment Podcast.